สวัสดีครับ ช่องชีลองฟาร์ม คลิปนี้นะครับ เราเชิญชวนท่านผู้ชมทุกท่าน มาฟังครับ เป็นการเล่าสู่กันฟังเกี่ยวกับวิธีการทำน้ำนมเหลืองเทียมขึ้นมาใช้เองครับ วิธีการทำน้ำนมเหลืองเทียมขึ้นมาใช้เอง ในกรณีที่ต้องทำน้ำนมเหลืองเทียมขึ้นมาใช้ก็คือ แม่แพะแม่แกะที่คลอดลูกใหม่ ไม่มีน้ำนมให้ลูกกินนะครับ แม่แพะแม่แกะที่คลอดลูกใหม่ไม่มีน้ำนมให้ลูกกิน จะเป็นกรณีใดๆก็ตาม อาทิเช่น แม่แพะ เป็นหัวนมบอดแพะสาวครับแพะสาวบางตัว เราเคยเจอมาแล้วครับทางชีลองฟาร์มเคยเจอมาแล้ว ไม่มีรูนมครับ ไม่มีรูนม น้ำนมไม่ออก ก็เราต้องป้อนนมจนโตครับ กรณีต่อมาก็คือ แม่แพะผอมเกินไปไม่มีน้ำนมเหลืองให้ลูกกิน หรืออีกกรณีหนึ่งก็คือ คลอดลูกแล้วตาย สาเหตุหลักๆก็มีประมาณนี้ครับ เราจะมาทำการ แนะนำวิธีการทำน้ำนมเหลืองเทียมใช้เอง จะมีส่วนผสมดังต่อไปนี้ครับ มีนมวัวหรือนมผง 0.25 ถึง 0.5 ลิตร นมวัวหรือนมผงขนาด 0.25 ถึง 0.5 ลิตรนะครับ ต่อมาต้องมี น้ำนมตับปลา 1 ช้อนชา น้ำนมตับปลา 1 ช้อนชา ไข่ไก่ 1 ฟอง ไข่ไก่ 1 ฟอง น้ำตาลทรายแดงหรือน้ำตาลทรายขาว 1 ช้อนชา จากนั้น ผสมคลุกเคล้าให้เข้ากัน ให้ละลายดีแล้วเข้ากันดีแล้ว นำ ส่วนผสมนี้ครับ ไปอุ่นไฟด้วยอุณหภูมิ 60 องศา นำส่วนผสมทุกอย่างนี้ไปอุ่นไฟ ด้วยอุณหภูมิ 60 องศา จากนั้น น้ำนมเหลืองเทียม เย็นดีแล้วแล้วก็ ใส่ขวดนม ป้อนให้ลูกแพะลูกแกะกินครับ วันละ 3-4 ครั้ง วันละ 3-4 ครั้ง ใช้ระยะเวลาในการป้อน 3-4 วันนะครับ ใช้ระยะเวลาป้อน 3-4 วัน หลังจากครบกำหนด 4 วันหรือ 3 วัน เราก็จะหย่านม เอาไปฝาก แม่แพะหรือแม่แกะครับ ให้แม่แพะแม่แกะเลี้ยง แต่ในกรณีที่แม่แพะหรือว่าแม่แกะไม่ยอมรับลูกบุญธรรมหรือว่าลูกแพะลูกแกะกำพร้า เราต้องใช้ยาหม่องครับ ยาหม่อง หรือของที่มีกลิ่นฉุนป้ายที่จมูกแม่แพะแม่แกะ หรือใช้เชือกผูกคอมัดไว้แล้วก็ให้ จับลูกแพะลูกแกะ ไปดูดนม แต่ถ้าทำทั้ง3อย่างนี้แล้วแม่แพะแม่แกะไม่ยอมรับลูกแพะลูกแกะ บุญธรรมหรือว่าลูกแพะลูกแกะกำพร้าเราก็ต้อง มีวิธีการเดียวคือ เราต้องทำการ ป้อนครับ ป้อนนมอย่างเดียว คือเราต้องไปซื้อ นมจืดเป็นนมกล่องก็ได้หรือว่านมผงมาผสมให้ลูกแพะลูกแกะกินครับ กินจนกว่าจะโต ในกรณีที่ ป้อนไปเรื่อยครับ ป้อนจนกว่า ลูกแพะลูกแกะจะหย่านม ส่วนมากลูกแพะลูกแกะจะหย่านมอยู่ที่ 3-4 เดือนครับ 3-4 เดือนก็จะเริ่มหย่านมนะครับ ก็คือจะกินกระถินกินหญ้าเป็นแล้วครับ ขอบคุณข้อมูลดีๆจากชลดา 420 ครับ ก็คลิปนี้ก็มาเล่าสู่กันฟังประมาณนี้นะครับ ถ้าใครสงสัยมีเรื่องอะไรจะสอบถามหรือ ติชมแนะนำก็ฝากไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยครับ เรายินดีตอบให้ทุกคำถามครับ สำหรับคลิปนี้ก็กล่าวกันว่าสวัสดีครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ